ไม่เล่นไม่
เฮ้ย
ลาวาบัก บริการเติมเกมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Free Fire พับ จี Mobile Valorant ก็ตาม และยังขาย Robux ด้วยระบบใหม่ของทางเว็บไซต์อย่าง วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass เรทสูงถึง เจ็ดจุดห้า แถมยังรับกดผลปีศาจจาก map Blox Fruits หรือเติมเพชรจาก All Star Tower Defense อีกด้วย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม
ชอบเพลงไวๆเปล่าเราอะ
นะ
ฮะ
ไม่รู้
เอ้า
จากเพลงเกม
เอาไม่เอาไม่ชอบเหรอไม่ชอบเพลงไวๆเหรอ <laughs> ไม่รู้อะไรวะ What อ้าว
ไม่ไม่ไม่ได้อ่านชื่อเพลงไง
อ๋ออ่าเดี๋ยว warm นะเอา warm warm เอาแบบสบายๆเล่นได้แหละภาพเป็นฟูลี่
วอร์มตลอด วอร์มเลย
เอา ต้อง warm กันดิไม่ได้ไม่ได้ไม่งั้นเดี๋ยวมือแข็งเล่นไม่ได้ เอ้ยท่าฟรี
หัว
สามนาทีเอง
อุ้ย อยากลองท่าแล้ว เอ้า
<laughs> อ๋อโลกโลก
รถมันวาร์ปมาเลยอะ
อ๋อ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 เออเคยเป็นเคยเป็นเคยเป็นอ่าอันนี้เพลง warm เพลง warm
easy ชนะเนี่ย
ทำไมโน้ตมาช้าๆวะ
นะผม
คิดเอง
ไม่รู้
อ๋อไม่ได้ช้า
อุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ย
ไม่ได้เล่นมาห้าสิบปี
โอ้โหเกมแม่งยังเปิดไม่ถึงปีเลยรีบเหรอ <laughs> อืม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า ชิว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 ง่าย
ไม่ไม่ง่าย
ๆเสียงอย่างกับคนเพิ่งตื่น เบรอ
อืม
ฮะ
เปล่า
ห้าสิบตัวแล้วนะจะร้อยนะ
ไม่คะแนนสู้ไม่ได้แล้ว
ไม่สู้อะไร
ไม่ผมชนะ
ขี้โม่
ผมเคยชนะ ใช่ผมเคยชนะแปดสิบ
<laughs>
<laughs>
ไอ้นี่เอาสกอร์เก่ามาขยี้บูยี่บูยำ
อื่นแล้ว ถึงผมเล่นแค่สี่ปุ่ม
อืม
ต่อให้ตั้งแปดปุ่ม
เจ็ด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 
โอ้เล่นสวยเอ้ย
เนี่ยไม่สวยแล้วเนี่ยร้อยหนึ่งแล้ว <laughs> ได้ไงร้อยร้อยตัวแล้วนะ อืม
อันนี้เพลงใหม่ปะเนี่ย
ใช่อันนี้คือเพลงใหม่
อ๋อ
เสียงเหมือนแฟนไหม
อ๋อลืมเปิดเสียง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้
เล่นตั้งนานลืมเปิด
โอ้จะจะโสดเกินไปนะเล่นเกมแบบปิดเสียง
ไม่เกมอื่นไงแล้วมาเกมนี้เลยไม่ได้เปิด
อ๋อ โอ้โหมีลืมด้วย ทำได้ยังไง
เราก็ไม่ได้คิดเนี่ยนะ <chuckles>
สามสิบวิสุดท้าย
ขอถึงสองแสนก็ยังดี
ขอให้ไม่ถึงเฮ้ย
ถึง
ถึงเหรอได้ไงวะอืม
<chuckles> ถ้าแบบไม่ไม่ได้ตัดเสียงนี่คีย์บอร์ดดังปุ้งปุ้งปุ้ง <chuckles>
<laughs> ใช่เหรอดังปุ๊บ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 
<chuckles> มันมันเก่งมาก
เก่งเหรอ
ใครเปิดใครเปิดอันนี้โกงมาก
มันไม่โกงหรอกก็ไม่ได้ช่วยอะไรมาก
ไม่มันช่วย
เพลงเมื่อกี้บอมแล้วแล้วก็เพลงไหนดี
อืม
เอ้ยนายอยากเป็นแฮงกับเราเปล่าเราจะเป็นแฮงแล้วนะอืมเปลี่ยน
เองไอตัวถือมีดอ่ะนะ
ใช่ มีปืนด้วย เอ้ยไม่มีปืนมีแต่ไม้
อ๋อ
มา
Three, two, one, go!
ด่านมันโคตร
เปลี่ยนท่ามาตอนไหน
อะอ๋อลกลกกูผิดเลยเมื่อกี้
ไว้ไว้ไว้
เอ้ยจะไม่ได้พลาดไม่ได้พลาดกดแบดกดแบดแบด
เอ้า <chuckles>
กดเร็วเกินเมื่อกี้
โอเพลงนี้แบบ ยาก
เอ้าคุณนึกว่าจะบอกว่าไง
<chuckles> คือจะบอกว่าง่ายแหละแต่ไม่อยากโม้เยอะ
โอ้ เนี่ยดูดิครับขี้โม่
ไม่โม้ไม่โม้
อืม อืมอืม
หายลืมเปิดเสียง
ฮะฮะ
ลืมเปิดเสียง
อ่า
<chuckles>
ป่าเปล่า เล่นเกมแบบปิดเสียงมันจะเก่งเกินไปแล้ว
อยู่แล้ว
รับไม่ได้
จังหวะนี้เปิดเสียง
<laughs> เฮ้ย เกินไปเกินไป
เดี๋ยวเรา
ขอให้กดพลาด
ใช่
อืม ตื้อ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  อืมตื้อ อืม อืม อืม
อุ๊ย
เฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ยมาเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไร ยี่สิบตัวเลยเหรอ
ปรับเสียง
โอ้ยจะปรับเสียงอีกเหรอ
ไม่มันดังเกินเมื่อกี้
อ๋อ
เลยไม่ได้พูด
อ๋อโอเคโอเค แฮกชอบเพลงนานๆเปล่า
ห้านาที
ห้านาทีเหรออยากเล่นเหรอ
เราเล่นเราเล่น
เฮ้ยอ่าห้านาทีโอเคห้านาทีห้านาที ห้านาทีได้เลยน้องเลือกเองอืมเดี๋ยวพี่เอาด่านเอาด่านมาด้วยนี่เอาด่านมาด้วย
ไม่ไม่
มา เลือกแล้ว
เออนึกว่าอ๋อ
Three, two, one,
เราไม่ไลฟ์
เพลงห้านาทีเพลงห้านาที
อะไรตัวอะไรข้างหลัง
นะ
แมวอ่ะ
แมว แมวบ้านพี่เอง
อ่าฮะ <laughs> มีเขา
<laughs> มีเขา แมวพันธุ์ไหนวะเนี่ย เพลงห้านาทีมันมันบอกเลย
อ่า เนาะมันวิ่งไปตามหน่อไม้
อืม <laughs> ปึ๊บ
ไม่พลาดหรอก
ฮะ
ผมอ่ะไม่พลาดหรอก
เอ
อุ้ย
อยาวๆเนี่ยห้านาที
อะไร
ของแฮกไง ห้านาทีของแฮกแต่แปดนาทีของพี่
ไม่ นะ
เพลงแปดนาที
อ๋อ เพิ่งเห็น เพลงนี้ยาวสุดเลยใช่ไหม
ใช่ยาวที่สุดในเกมแล้ว
อ๋อ
อืม อืมอืมอืม
มีแถมให้ด้วยอีกสามนาที
เออ อืม
เพลงนี้ก็
ฮะ
ไปฝึกได้อยู่ มันง่ายๆปานกลาง
จริงๆอ่ะเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงห้าปุ่มเว้ย
อืม
แต่ว่า มันปรับได้ไงอยากเล่นห้าปุ่มไหมล่ะเราอะ
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยมีโน้ตมีโน้ตแปลกๆเห็นปะ
ผมเล่นสี่ กดได้ไหม
กดได้กดได้
อ๋อ
เห็นไหมเห็นโน้ตแปลกๆเหมือนกันใช่ไหม
แต่
เออ ตึ๊ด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  ปึ๊บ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  อืม อืม
มันเล่นสามเพลง
อะไร
<laughs> อันนี้นับเป็นหนึ่งเพลง
อ๋อ อีกห้านาทีแฮกเหมือนเพิ่งเริ่มอ่ะ อืม เจ็ดเจ็ดสิบแปดตัวเองเหรอไม่จริงปกติร้อยตัว
ไม่ไม่เพลงนี้อ่อน
เฮ้ย โอ้โหต้องโดนท่องรัวแล้วแหละอย่างเงี้ย
ๆไม่เห็น เฮ้ย พลาดเลย พอพี่โจทย์
เอ้ย อะไรวะเนี่ย
มันจะร้อยจริงละ
อืม ตื้อดื้อดื้อดื้อ อืม อึ๊บตื้อดื้อดื้อดื้อ อืมฟังกันยาวๆล่ะเพลงเนี้ย ตื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ อะไรอะสี่สิบตัวแล้วเหรอ ต้องถึงร้อยแล้วมั้งอย่างเงี้ย
สิบสี่ อาจอาจจะถึง
<laughs> อาจจะถึงด้วยนะ เดี๋ยวมันจะมีท่อนรัวนี่รอดูเลย ตื้อตื้อตื้อ
ถ้าเท่ดิไม่เท่อะ
โอ้
น่ารักดิ
อะไรน่ารัก
ถ้าถ้า
อ๋ออยากกินลูกอมเปล่าเราอะ ฟันผุ เฮ้ย
ไม่ไม่ไอ้แท่งที่ถือไปแทงพี่โจ
มาแล้วมาแล้วตั้งห้าสิบตัวแล้วอย่างเงี้ย
อาจจะร้อยเลยก็ได้
<laughs> เดาไว้ล่วงหน้านะ อยากรู้เหมือนกันนะว่าแต้มมันจะเท่าไหร่ถ้าเราเล่นแบบไม่พลาด ปึ๊บ
เป็นไงไม่ถึงห้า
เฮ้ย ยังยัง เนี่ยใกล้ละ พลาดดิห้าสิบห้าสิบตัวเอาดิห้าสิบตัว อะไรแค่ห้าสิบตัวเอง
ไม่
ไม่อะไรโอ้โห ไอท่อนแบบนี้น่าจะมีนะ เอ้ยลองโน้ตยาวจังไอ้หนุ่มเออนั่นแหละห้าสิบตัวต้องมาแล้วเฮ้ย ไม่จริงไม่จริง
มีวัน
เอ้ยห้าสิบตัว เลขสวยๆเลย
คือว่าเนี่ยแบบ ใช้โหมดอันติแล้ว
ห้าสิบตัวไงคมคม
ที่จริงก็ไม่ยากหรอก
เพลงนี้มันต้องห้าปุ่มเพลงนี้มันเหมาะกับห้าปุ่ม
ฮะผมเล่นห้าปุ่มอยู่
ใช่เหรอ
ใช่
คิโม
<laughs>
ใช่เหรอเล่นห้าปุ่มเหรอ
อาเชื่อด้วยอ่ะ <laughs>
อ๋อ ไอ้เจดี้ ห้าปุ่มก็น่าจะเกินร้อยนะ
ใช่ หกปุ่มยังได้
เฮ้ยเอาว่ะสกอร์ห้าแสนว่ะ
นี่แหละ ไม่ถึงร้อยก็พอใจ
เป็นแบบดับเต็ปหมุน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  มาแล้ว คอมโบล่วงนี้แล้วอะ
เจ็ดสิบแล้ว น่าจะไม่ถึงร้อย
เฮ้ยจะจบอยู่แล้ว
ใช่
ถึงร้อยอาจจะเท่นะ
ไม่เจ็ดสิบพอ
ดื้อดื้อดื้อ อีกสิบวิอีกสิบวิ
อืม
โหอะไรวะ
ไอซี่
เฮ้ย easy โอ้โหเกือบเกือบร้อยตัวร้อง easy <laughs> อะไรวะเนี่ย
ไม่ไม่เกือบ
เจ้าต้องสัมผัสด้วยตัวเองเจ้าถึงจะคู่ควรโอเคไหมสหาย
เพลงตัวเขียวๆอะอยู่ไหน <chuckles>
ตัวเขียว
เพลงที่กดไม่ได้ <chuckles>
อ๋อ ห้านาทีเอง
แค่ห้านาที
Well, that was sus.
แปดนาทีก็เล่น
Three hours. Three hours. Thanks for watching. This is uh, like, don't try this at home because that's gross.
เออ
Well, bye.
มันผมได้เล่นคนเดียว
อะไร
ไอพี่โจทำไมมันแปลกๆวะ
ไอ้แฝกอะไร
ทำไมผมได้เล่นอ๋อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว รีโบ
นึกว่าจะได้เล่นคนเดียว
อ๋อ
นึกว่าเพลงเดียวหรือพี่โจเหลี่ยม
ได้เหลี่ยมอะไร
เปล่านึกว่าได้เล่นคนเดียวใช่
แล้วนี่แม่งไม่เชื่อคนพิการนะ
เออ
เนี่ยนั่งวีลแชร์
กดไม่ได้
<laughs> นั่นแหละเว้ยแฮกสาเหตุที่พี่ย้ายมาฝั่งนี้ไงน้อง อุ้ยอุ้ย
เอาให้หนึ่ง อ๋อมันมันไม่ขึ้นอะไรนี่หว่า
เดี๋ยวปุ่มมาแล้วก็ <laughs> มิดฟรี มันไหม
โคตรมัน
<laughs> เราจะพังคีย์บอร์ดไปด้วยกันไป ปุ่มเยอะดีดีตรงนั้นแหละ
กดมั่วๆไป
เฮ้ยสแปมสแปมเกินไป
ตรงนี้ <laughs> ไม่ได้แล้ว โอเค ยอมรับว่าได้มั่ว
<laughs> เฮ้ย
มาเป็นแผ่น
อะไรอ่ะสองร้อยโลแฮกเกินไป
ทีบทีบทีบ
เฮ้ยโอ้โหหลบหลบ
<laughs> เล่นอะไร
หลบหลบสมจริง
เราเพย์
จบละ
อ้าว ไม่ไม่สองนาทีเลย
อะไรจบแล้ว
อุ๊ย
<laughs> เล่นเยอะดิปุ่มมา
อะไรนะเมื่อกี้ไม่อยู่หน้าจอ
<laughs>
<laughs> โอ้โห
เป็นไงฮะเป็นไง
มันกดไม่ได้
<laughs> กดได้มันก็ปูแล้วไอ้เอ้ย
เอะอาจจะแวบปั๊มคะแนน <chuckles> มันปั๊มได้ตรงไหนอะ
ปั๊มได้ด้วยเหรอฟิลนี้
ไม่ได้มันเยอะไป โอ้โห
อดทนไว้แฮกอดทนไว้ เหลืออีกตั้งหนึ่งนาทีเนี่ย
<chuckles> ปล่อยมือจากคีย์บอร์ดแล้วไปนอน
เฮ้ยจะพันตัวแล้วแฮกเกินไปพี่พลาดแค่สี่เก้าเอง
อ่าให้ถึงพันเลยปะล่ะ
ถึงแน่ๆดูตรงละ
ถึงแล้วเนี่ยอยู่ในเสี้ยววิ โอ้โห
ไวมากนี่แฮก เลขปิดอะขึ้นเยอะเหลือเกิน อืมพันสองละ
เอ๊ะ ไม่เล่นไม่
เฮ้ย เกิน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  เหมือนบ๊อบไหมเพลงนี้
เนี่ย อืมยากกว่า <chuckles>
<laughs> ยากกว่า
ไม่ได้ยากกว่าเล่นไม่ได้ไง <chuckles> เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ไม่โอ้ไม่ได้
<laughs> อันนี้อะไร เฮ้ยยังไงพี่พาไม่ถึงร้อยตัวเลย
สามแล้วด้วย
<laughs> อุ้ยแฮกสองพันเลยอยู่
ไอ้สองพันสิบเอ็ดเลยนะ
สองพันสิบเอ็ดเหรอเออแต่ปีนี้สองพันยี่สิบเอ็ดนะกาก
I wanna thank you. I wanna thank you. I wanna thank you. I wanna thank you all. I wanna thank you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  all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.